ขั้นตอนการทำน้ำยาล้างจานค่ะ นี่คือ เอ็น เจ็ดสิบ ค่ะ คุณผู้ชมเราจะเท เอ็น เจ็ดสิบ ลงไปในถังนะคะ แล้วเราก็จะกวนให้เป็นเนื้อเดียวกัน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าการกวนเป็นเนื้อเดียวกันมันจะเป็นแบบไหนนะคะ เนี่ยมันอยู่ในถุงแบบนี้ เราต้องเอาลงไปในถังนะคะ เราก็จะกวนให้เข้ากันเลยนะคะ มาดูกัน โอเค ต้องให้ออกให้หมดเลยนะคะ อืม เทเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะกวนให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ให้หมดเลย ติดมือ นี่ค่ะ การกวนเป็นเนื้อเดียวกัน เดี๋ยวมาดูนะคะ กวนเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็ต้องกวนไปในทางเดียวกันด้วยนะคะ คุณผู้ชม เป็นขั้นเริ่มต้นของการทำการกวนน้ำยาล้างจานค่ะ เขาจะเป็นครีมขาวนวลเลยนะคะ อันนี้คือไม้พายที่ซื้อมานะคะ จากร้านของชำ เดี๋ยวมาดูเนื้อเดียวกันค่ะว่าเนื้อเดียวกันจะเป็นแบบไหนคะคุณผู้ชม มาดู นี่คนไปทางเดียวกันคือแบบนี้นะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีขั้นตอนต่อไปค่ะ ไม่ยากเลยสำหรับการทำน้ำยาล้างจานใช้เอง เดี๋ยวขอเวลากวนกันนะคะคุณผู้ชม เพราะถ้าเราดูในคลิปไปด้วยเรากวนไปด้วยเราจะตาลายกัน ทั้งผู้กวนแล้วก็ผู้อัดคลิป